ถ้าพูดกันตามตรงคือในเรื่องของเจนนี่เนี่ยผมเป็นคนที่แพ้เหงื่อตัวเองอยู่แล้วสิ่งก็เลยแบบอ่าอ่าพูดแบบไม่ปิดเลยคือผมมาทำเลเซอร์พวกขนอยู่แล้ว
เออ อ่าอ่า
ในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่ทำเลยอ่ะผมจะเป็นผื่นแพ้
อ๋อ
เป็นผื่นแพ้ตลอดเลยเวลาเหงื่อออกเยอะๆก็เลยไปทำเลเซอร์ขนอยู่แล้วมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีปัญหาส่วนพวกขนตามตัวอะไรเงี้ยมันในเรื่องของมุมภาพมันไม่ได้แบบเห็นชัดขนาดนั้นครับ
อ่าอ่าแล้วถ้าอยากใส่วิกไม่มีปัญหากับเรามาถ้ามันต้องแพ้เหงื่อตัวเองแล้วถ้าอากาศร้อน
มีครับมีก็ก็เป็นช่วงที่อ่าช่วงข้างหลังตรงนี้มันจะเป็นแผลนิดๆหน่อยๆครับไม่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 ได้แบบเป็นหนักขนาดนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่ที่แพ้มันจะแพ้ตามตัวมากกว่าแล้วก็ตามตรงเนี้ยผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแสบครับมันจะแสบอืม
ๆอ่าแสบแทน เออ
ผมเป็นคนแพ้เหงื่อตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับ <laughs> อยู่ๆวันหนึ่งผมทำงานผมก็อ่า ใช่ครับก็คือรักแร้จะขึ้นเป็นรอยไหม้สีดำๆแบบเป็นรอยไหม้เลยอะครับ
อืม ไม่ใช่เป็นผื่นปกติคันอย่างนี้ไม่ใช่
เป็นผื่นตอนแรกมันจะเป็นผื่นแดงก่อนแล้วก็เข้าใจว่ามันจะหายปรากฏว่าพอมันพอผื่นผื่นแดงหายอ่ะมันกลายเป็นรอยดำเหมือนไหม้
อืมอืมอืม
ซึ่งใช้เวลานานมากกว่าจะหายคือคุยกับหมอเลยหมอก็บอกว่าคือร่างกายเราคนเราแบบภูมิต้านทานของคนเรามันลดลงในทุกๆวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยวันหนึ่งเราก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะแพ้อะไรเพิ่มมากขึ้นมาอะไรเงี้ยส่วนของผมนะผมเป็นคนที่
พอจะหายแล้วมัน
พวกเกี่ยวกับผิวพวกเมลานินในสีอะไรเงี้ยมันผิดพลาดตั้งแต่ตั้งแต่เกิดอยู่แล้วพวกแบบ ต้องตามจุดจุดจุดอะไรเงี้ยมัน
อืม
ผิวสิงอ่ะมันจะเป็น เป็นรอยง่ายกว่าปกติมันก็เลยขึ้นชัดครับ
อย่างนี้ถ้าอากาศมันร้อนแล้วเราใช้ชีวิตยังไงอ่ะ
ก็พยายามให้อากาศถ่ายเทครับ คือเป็นคนเหงื่อน้อยแต่ถ้าเหงื่อออกแล้วอากาศอบ
อ่าเป็นเรื่องใหญ่เลย
ตื่นมาใช่ใช่ก็จะพยายามแบบให้อากาศถ่ายเทอยู่ตลอดขึ้น
เออ
แทบจะทุกส่วนเลยครับก็คือส่วนใหญ่ๆที่เห็นเท่าที่เคยเห็นมาก็จะเป็นขา รักแร้ข้างตัว อ่าเป็นหลักๆครับอ่าหมอก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ใส่เสื้อที่ไม่ได้ซักด้วยน้ำยา
เอาพนุ
ใช่ครับ
ที่ระคายเคืองผิวไว้นะ
ใช่พวกแบบน้ำยาปรับผ้านุ่มที่กลิ่นแรงจนเกินไปหรือว่าที่มันที่ที่มันมีความเข้มข้นจนเกินไปอะไรเงี้ยครับก็ต้องเลือกพวกผงซักฟอกหรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มมาคืออย่างที่บอกไปสิงห์เป็นคนเหงื่อออกยากมาก
อ่าอ่า
ถ้าเหงื่อออกเนี่ยแสดงว่าอากาศวันนั้นต้องร้อนมากๆใช่
วิกฤตแล้ววิกฤตแล้ว เออนี่น่า
แล้วถ้าเกิดว่าเหงื่อออกจริงๆอ่ะขอแค่มันมีลมหรือว่ามีอากาศถ่ายเทหน่อยก็โอเคแล้วอย่าอับอับเมื่อไหร่มาแน่ครับก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นทางชีวิตไหมแต่ว่าหมอก็
เออ
หมอหมอก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาก็ให้หมอจะมีกระปุกยาที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที เอ ที่มันผสมสเตียรอยด์นิดนึงอะครับ แค่นั้นเองอะไม่ได้มีแบบ
อ๋อหยุดหยุดอาการคันใช่ไหมอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้มีแบบ ใช่เหมือนไม่ได้ไม่ได้มีตายตัวเพื่อให้มันหายไป
เออ
กลายเป็นว่าเริ่มเริ่มต้องมานั่งคิดแล้วว่าเอ้ยถ้าอากาศร้อนขนาดนี้เหงื่อออกขนาดนี้แล้วถ้าอากาศไม่ถ่ายเทอะ ถ้าผื่นขึ้นแล้วเราจะถ่ายต่อยังไง
เออเออ
โอเคถ้าถ้ามันผื่นขึ้นในช่วงตัวเนี่ยอ่ะโอเคเรายังถ่ายต่อได้เราใส่เสื้อผ้าไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นลามขึ้นมาจากโซนหน้าเนี่ยนะ
ใส่เสื้อผ้าได้ กลัวไหมว่ามันจะขึ้นไปถึงที่ใบหน้าเรา
โอ้
มันมียัง
มันมีแค่ตรงนี้ที่มันแบบเป็นแบบแสบๆลอกๆใช่ครับบางทีแต่ว่า
เออ เออ
หมอก็บอกเหมือนกันว่ามันมันเกี่ยวกับการการกินการพักผ่อนของเราด้วย
เออ
มีช่วงหนึ่งที่ห่วงเหมือนกันครับเครียดเหมือนกันเพราะว่าเราเพิ่งมาเห็นว่าข้างหลังเราเป็นผื่นแบบเหมือนสีผิวมันไม่เท่ากันแต่ปรากฏว่าไปหาหมอแล้วหมอบอกว่ามันเป็นมันเป็นกรรมพันธุ์ของผม หมอแก้ไม่ได้ ก็คือต่อให้เลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดว่าเรามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็ปรับอะไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมันมันคือกรรมพันธุ์เราเราก็ยอม